สวัสดีทักทายพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ระหว่างผมที่ยังบ่ทันแห้งก็เลยมานั่งหาแนวเว้าแนวคุยกับพี่น้อง <laughs> ฝนตกบ่พี่น้อง บ้านพี่น้องฝนตกบ่ บ้านหนูแหม่มฝนตกแล้วเด้อ ผมก็ยังบ่ทันแห้งไปอาบน้ำมาเมื่อกี้ ผมยังดีเลย มาชวนพี่น้องป้องปาย มาชวนพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมาเว้านำกันก่อนหลับก่อนนอน มื้อนี้ก็นอนหลับฝันดีเด้อค่ะ เพราะว่าฝนตกแล้วนอนหลับสบายมากๆเลย เพราะว่าอากาศมันเย็น บรรยากาศก็ดี ฝนตกแบบตอนแรกฝนตกแฮงนะ ตอนนี้ฝนตกรินค่ะทุกคน บรรยากาศก็คือฟินมากๆในการนอน <laughs> มาชวนทุกคนคุยก่อนนอน ก่อนที่จะ sleeping ค่ะ ผมมันบ่ทันแห้งเนาะ ก็เลยแบบยังนอนไม่ได้ ถ้าเพิ่นสมมุติว่าเฮานอนในช่วงที่แบบว่าผมมันยังเปียกอยู่เนี่ย มันจะทำให้หนังศีรษะเรามันเกิดรังแคได้ค่ะ มันจะทำให้หนังศีรษะเรามันชื้น มันเกิดเชื้อราได้เนาะ เฮาก็เลยต้องมานั่งเช็ดผมจับผมเพื่อให้ผมมันแห้งก่อน แล้วก็หาแนวเว้าแนวคุยระหว่างที่ฝนตกอยู่ แล้วก็ผมก็บ่ทันแห้งเนาะ ก็มาชวนทุกคนมาเว้ามาคุยนำกัน ผู้ใดมีเรื่องเว้าอิหยังก็มาเว้าสู่กันฟังได้เด้อจ้า บรรยากาศตอนนี้คือแบบดีมาก <laughs> มีความสุขทุกครั้งที่ฝนตกตอนกลางคืน แต่ฝนตกตอนเวลาทำงานนะทุกคนเอ้ย อารมณ์ไม่ดีเลยอะ อารมณ์เสีย ลูกชายนอนค่ะ ลูกชายนอน ลูกชายนอน ส่วนเจ้างาดำกับนมสดก็นอน แล้วก็ตอนนี้ก็ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ตื่นมาหยอกกัน ตื่นมาหยอกกัน แต่ว่าก็บ่ได้เอาให้เบิ่งหรอก <laughs> เดี๋ยวมันจะเป็นภาพไอ้แมวสองตัวหยอกกันรุนแรงนะ เพราะว่าหนูแหม่มก็เคยลงคลิปแบบเกี่ยวกับพวกสัตว์นี่แหละ แต่ว่าลางเทื่อมันก็ผิดกฎก็ต้องได้ลบออกค่ะ ก็เลยต้องช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังดำเนินการไปได้ด้วยดี ก็เลยบ่อยากเฮ็ดให้มันมีการผิดกฎสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันเพิ่งปลดล็อกหนูแหม่มอะ เพิ่งปลดล็อกหนูแหม่มได้เดือนเดียวเนาะ หนูแหม่มเพิ่งแต่โปรไฟล์สามารถแนะนำได้ แต่ก่อนน่ะนะ เป็นปีเลยที่โปรไฟล์ของหนูแหม่มอะเสี่ยงต่อ มันบอกว่าโปรไฟล์ของคุณตกอยู่ในความเสี่ยง มาเป็นปีเลยนะคะทุกคน เนี่ยเพิ่งมาปลดล็อกให้เดือนหว่างหนึ่งเนี่ย เพิ่งมาปลดล็อกให้เดือนหว่างหนึ่ง ก็เลยคิดว่าเฮ็ดอิหยังจะต้องระมัดระวังให้มันมากขึ้น บ่อยากให้มันแบบโดนปิดกั้นอีกจั่งซี้นะ มันกำลังแบบไปได้ดี แต่ว่าถามว่าคลิปมันปังมันดังบ่ก็บ่มี <laughs> ถามว่าคลิปมันดีบ่ก็บ่มีค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าเราเริ่มต้นใหม่ เหมือนกับว่าเราเริ่มต้น โอ๊ย ผมมันแบบ มันเป็นหยังผมมันจั่งร่วง บ่ทันได้หวีผมเลยอะ แต่เอามือสางๆ จั่งซี้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย คิดฮอดพี่น้องป้องปาย ผู้ใดคิดฮอดก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ ถ้าสิเว้าก็เว้าแบบ มันบ่ฮู้จักสิหม่องลงอะนะ มันบ่ฮู้หม่องสิลง <laughs> มันบ่ฮู้หม่องสิลง เนี่ย ลูกชายก็นอนอยู่ข้างๆ เรานอนกันอยู่สองคน เพิ่นลูกชายหลับปุ๋ยเลย มื้อนี้ลูกชายบอกว่า แม่ ฝนมันตก หนูขออาบมื้อเช้าเด้อ <laughs> เพิ่นก็เลยนอนแบบ ค่อนข้างจะเหนียวตัวแหน่จักหน่อยค่ะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอก เอาแป้งอาบให้เอา คลิปนี้ก็ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ทุกๆ คนนะคะ ไม่มีอะไรเลย คลิปนี้แบบว่ามาพูดคุยสัพเพเหระธรรมดาทั่วไป บ่ได้เว้ากันต่อหน้า แต่ก็เว้ากันผ่านคลิป ผู้ใดคิดฮอดคิดถึงก็คอมเมนต์มาพูดคุยทักทายได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย